เราขึ้นมาเราขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา คือเขาอยากเล่นด้วยแต่ว่าคือมึงไม่เออ
มันเล่นกันแล้วนี่
นี่เลย
ข้างนอกตรงนี้เป็นแกงเกอร์โง่ๆอ่ะแต่แพงอยู่
ด้านซ้ายแล้วนะ
ไปดีมาดีมาดีมา
มิโนวาเอ็กมิโนวาเอ็กนะ
โนวาเอ็กด้วย
เดินตามผมมาเดินตามผมมา
ไอ้เดินเดินตามช็อตเรานะพี่ฟังฟังเดี๋ยวผม
ระวังแกงเกอร์ข้างบน
โอซีป่ะ
ทางเวสนะทางเวส โอซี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  เกียร์มอนก่อนเกียร์มอน
ไอพี่ถอยมาก่อนถอยมาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถอยมาก่อนข้างหน้าถอยมาก่อน เกียร์มอนก่อน
รอรอรอเต้ก่อนรอเต้ก่อน
มีโนวานี่ข้างหน้าเราอ่ะ
ใช่มีมิโนวาครับ
มิโนวาสิบหก สี่สี่
เกียร์มอนได้ปะ
มันมันอยู่ซ้ายเรานะ
ไอคิวศูนย์สี่ก็อยู่นะ
สเวทได้สามสองหนึ่งสเวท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 แคบเลย ปิดได้ตายสวยกลับมากลับมากลับมา
เขาใครเขาใครนักอีพี่เขาใครนักอีทเขาใครนักอีพี่
มา มานอตอีทนอตอีทเราไม่บุยนะ เราไม่บุยนะอ้าว
อ้าว
โดนเยอะไม่รู้
ไอคิวศูนย์สี่อยู่นี่น่ะข้างหลังเรา
ไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเคียว ซี ซี ที วี น่ะ คิว ดับเบิลยู ได้ปะ
เกียวตัวเดียวเกียวตัวเดียว เอาดิเกียวตัวเดียวเนี่ย
อ้าวมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ลงอีน่ะ
สวยครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งบิงบิงไอ้สัตว์
กูเห็นเลยเฮีย
แปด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 จุดสามไอ ซี ที วี ของของข้างหลัง
ไอ้ไอ้คัทโทนนี่มันวิ่งไม่ออก
คัดมันรุด เอ็นเจ็ดเวทได้สามสองหนึ่งเอ็นเจ็ดแม่งตัวเดียวนี่แหละ เก็บได้ปะเก็บได้ ขึ้นมาขึ้นมาเก็บแล้วขึ้นมา
สองเอ็มเลยเฮีย
ก็ก็จะประสาทนะเขาสู้กับมิโนวาในปราสาท
รับรับหน้ารับหน้ารับหน้าแต่ไม่ต้องโดดเข้านะพาน่ะ เดินมาเดินตะเวนมาเดินตะเวนมาตะเวนมา
บอกงู
ชิดเสาไหม
ชิดเสาชิดเสาชิดเสา
ข้างหลังแกงเกอร์
อืมหลังมันมัน
อุ้ยเสียงว่ะเสียงมันข้างใน
มีวัน
เล่นเก็บไปแล้วนะ
อากิระอยู่ข้างในใช่ไหม
อากิระอยู่เสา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 ก
ลับมากลับมากลับมา กลับมาข้างหลังกลับมา เกียร์มอนให้ตายได้ไหม
โดนบอม ข้างในไม่รู้เล่นวะ
ไอ้ผมไม่ฟังเขาไม่ได้อะผมไม่รู้ว่าต้องเอาไงอะ
อันนี้เขาเขาเขาบล็อกเวทเขาบล็อกเวท
เล่นตามเซนส์ตัวเองเลยแมวอ้วนคือ
จริง
ไม่กลัวกลัวผมจะไปแบบไปคนเดียวอะดิไปคิวเดียวแล้วก็โดนกระทืบอยู่คิวเดียวอะไอ้ที่
อากิระเซานะอากิระเซามิโนวาเวสอากิระเซามิโนวาเวส
เกียร์แล้วเราก็ซัดแม่งเลย
อากิระอยู่เซาเวส
ลงมาลงมา
เออเขาออกว่ะ ผมมีสิทธิ์เชิญไหมวะ
ถ้าเกิดเราดันเราโดนอากิระเสียบตูดเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหขึ้นนอนนอนอัพไอสัตว์เดอะเฮล
เฮียปอด
นี่เขาวอล์กเวสเขาวอล์กเวสมา
เอาวอล์กเวนะ
อ่ะนี่คือตูดเนโนวา
โอ้ยติดที่อะไรเนี่ย
พี่เต้ลงแล้วตรงนี้
รีคุบรีคุบรีคุบกินเมาส์เฮียมอน
เนโนวาก็เดินถอยหลังไป
มิโนวาอยู่เวสนะไอยอยู่อีทอยู่อีทอยู่อีทกับอากิระเลยนัวนัวเลยตรงเนี้ย
เดินมาเดินมาดีเบตเดินมา
พี่เต้ยังเก็บ
ไปแล้ว
ด้านเราด้านเราด้านขวา
สองนอนนี่นอนนี่โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียโดน
กลับมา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 ยังไม่ได้ลงอีใช่ไหม
ยังยัง
มาโหยกลับมาโหย
เอ่อมิโนวาอยู่นอตอากิระอยู่อีท
นอต
มันมองมันมอง
ระวังระวังระวังกลับเสามากลับเสามา
มาแล้วนะ
กลับเสามามันเดินถ่ายมาแล้วกลับเสามากลับเสามา
มันรวบมันรวบ
แคปแล้วแคปแล้ว
รับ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 
สวนนะสวนปะ
ตอนนี้สามสองนอนนี่นอนนี่นอนนี่ลงมาลงมาโอ้โห
อากิระอยู่อีท
แข่งนะดิ
อากิระ
เอาตัวในเราได้ปะ
เคียวในเราเคียวในเราระวัง
เคียวเคียว
เออ
ไปพี่
เนี่ยแม่งรูทเยอะเนี่ย
หมายถึงไอ้พวกไอ้เต้
อากิระไม่ออก
ไอ้ใครรีเกียร์ฝากกีบแฮนมาอันนึง
ไม่ไหวแล้ว
ไออากิระรวบอากิระรวบ
ระวังระวังระวังแคประวังแคป
แต่บิงรวบนะโดนดีนะ
เราเดินเราเดินมาข้างหลังให้เต้รับให้เต้รับ
ไอ้มันรวบมันรวบ
รับรับรับ
รวบรวบรวบหน้า
เดินมาเดิน
รับแล้วต้นไม้รับให้แล้ว
เอาเว้เอาเว้ได้สามให้น้อยได้สามสองหนึ่งลงมาลงมาลงมา
เออโอ้โหเหี้ยคนพี่แคป
อากิระลุกอากิระลุกอากิระลุก
หมวกแข็งหมวกแข็งรับข้างหน้าหน่อยลูกพี่
เฮ้ยมันมานะโกเลมาเห็นปะ
มาพี่
รับรับ
อืมเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยมันใส่เราแล้วกินไปกิน
แคปในเราได้ไหมระวัง
มีมี
สามวิสามวิสามวิมีแคปยังสามวิสามวิ
มิโนวาดัน
แคป
ขึ้นนอนเวนะ
ทางน็อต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 ในสามสองหนึ่งน็อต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 สวย
เออโอ้โห
ฝากรู้ด้วย
แฮนมิโนวาอยู่ในเราเนี่ยแฮนมิโนวาไอเลิฟ
เดินมันเดิน
บีเจนะ
เอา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 คิดให้ตายคิดให้ตายแต่ผมขอแฮนแล้วผมขอแฮน
หายไปไหนแล้ววะ
เดินอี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 นอตอีนอตอี
ผมไม่เยอะนะ
เรากูด้วย
เขายังเกตเขา
ทางนอตอีนะนอตอีสามสองหนึ่งนอตอีนอตอีโอ้โหโวยเอ้ย
เฮ้ยพระอยู่ในเราอ่ะเห็นปะ
พระเอาพระพระเนี่ยพระรอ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 
ไอ้เขาเขาว่าไปเวนะพี่
กลับมากลับมากลับ
มันแคปหน้านะมันแคปหน้า
มิโนวาเอ็กอยู่นอตอีทนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เจอรัดวิชชิ่ง
อากิระอยู่เซาอีทอากิระอยู่เซาอีท
ดีใครอะอยู่ลึกจังอะดีเบสอะดีเบสใครอะ
ไอพีมเปล่า
ตายแล้ว
ใช่ผมตายแล้ว
แคปตัวมาร์คเดินเซาเดินเซาอีมาเอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลับมากลับมากลับมา
มิโนวาอยู่ขวาบน กำลังเดินมากำลังเดินมาทางนี้
อากิล่าลีฟใช่ไหมอากิล่าแตก
ไม่รีบอ่ะรีบอ่ะไม่ได้รีบนี่
แล้วที่เราเก็บไปนี่ใครอ่ะไอ้กองเนี้ย
มิโนวาไหม
ไอ้เหี้ยแปดจุดสามไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้ของมาเร็วไปเก็บของหน่อยให้ ออกมาเร็วคนนึงไปเก็บของให้หน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนนะตรงนี้เพื่อนเพื่อนจะโดน
เฮ้ยเต้งกี่น็อต
กลับมา
เต้งกี่น็อต
กลับมาน็อตอีทกลับมาน็อตอีท ลองทางน็อตอีทน็อตอีทสามสองหนึ่งน็อตอีทน็อตอีทน็อตอีท ตายตายตายสวยสวยพี่ปอเอาสวยพี่ เอาสวยพี่เดินซาเวนมากลับ
เราเราจะโดนเหยียบเราก็จะโดนเหยียบ
กลับซาเวนมา
มันไม่มีอะไรมันไม่ถอย
จะตายก็ได้กูต้องรอด
เต้เต้เจนกี่น็อตเต้เจนกี่น็อต
เดินมาเดินมาเดินเกากลุ่มกับไอ คิว ดับเบิลยู มอน
เต้เต้จะเข้าน็อตเต้จะเข้าน็อต
คิว ดับเบิลยู มอน มีเกตยัง รับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
รับหน้ารับหน้ารับหน้า
รับแล้วรับแล้วแบงล่างรับแล้วแบงล่างรับ
เต้เก็บแล้วเต้เก็บแล้วเต้เก็บแล้ว
เดินมาเดินนอนมาเดินนอนมาเดินนอนมา เดินนอนมาเดินนอนมา น็อตมอง
เฮ้ยเขาเขาเขาลงเสานะเขาลงเสานะพี่
น็อตน็อตได้สามสองหนึ่งน็อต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  กลับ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 เสากลับเสากลับเสาก
ลับมาพี่กลับมากลับมา
กลับเสากลับเสา ดีเกียบ้าคนตายอ่ะ
ดีอยู่ดีอยู่เดินอยู่
มาถึงแล้วฝากเทรดนะนะแล้วก็ไปเก็บของให้หน่อย ที่ผมสิบเจ็ดเอ็มมาไอ้เหี้ย
แปดจุดสามอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่มีใครเก็บ
เอออยู่
นอนมาเดินนอนมาเราเราเดินอ้อมเวทมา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  อ้อมเวทมาอ้อมขวามา
เต้เก็บไปแล้วเต้เก็บไปแล้วเต้เก็บไปแล้ว
มันเล่นโชว์นะมันเล่นโชว์นะ
รอระวังระวังระวังข้างหน้าระวังข้างหน้าระวัง
ระวังระวัง
ผมจู
รอรับอยู่รอรับอยู่รอรับอยู่
มองรอ
เขาเขาเขาจะเหยียบเขาเหยียบเขาจะเหยียบเขาจะเขาเหยียบเข้าไป
รอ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 เคลียร์เข้าเคลียร์มา
แต่มันรอโชว์เลย
เออแฮนแฮนแฮน
ระวังระวังอย่าไปข้างหน้าอย่าไปข้างหน้าเราอะกลับมา
ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนให้เขาเดินไปก่อน
ให้เขาเดินไปก่อน
ตอนนี้ยังสู้อยู่ปะ
ยังสู้อยู่
มันเดินถอยอีทไป
มันเดินยาวๆเลยมันใครยาว
ที่เคลียร์มานะ
มันรีเกียร์
เขาจะเกตแล้วมันจะเกตแล้วมันจะเกตอีท
เราเดินมาทางอีทเราเดินมาทางอีท
มันขึ้นโชกไปแล้วมันขึ้นโชกไปแล้ว
เดินอีทมาหน่อย
ในเราได้นะพี่
ตามผมมาหน่อยตามอีทมาหน่อย
ตอนนี้คุ้นๆว่ะ
โดนตอกกลับ
กลับมากลับมากลับมา ดีซีดีเกีย เดินขึ้นนอตนอตเวทมา เราเรามากองกันนอนเวท
ถ้าถ้าพักยกอยู่อะไปแบงค์ที่นี่ได้นะแมปข้างๆอ่ะ
เออเสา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  ซี ซี ที วี เสาระวังเสาเสา ซี ซี ที วี เสา ซี ซี ที วี เสา ซี ซี ที วี
เดี๋ยวผมรับมิโนวา
สวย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  ซี ซี ที วี อยู่เสายาวๆเลย
เขาเกตสวนเกตสวนสวนเท้า
กลับเสาอีทกลับเสาอีท เดินในสาม
หรือว่ามา
สองหนึ่งเสาอีทเสาอีทเสาอีท
มันมองนะมิโนวามองนะ
ขึ้นเวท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 
มันจะรั่วมันจะรั่ว
ขึ้นเวทเจ้าขึ้นเวทเจ้า เวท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 
ตอนนี้มันเกี่ยวแล้วมินว่า
มิโนวารวบไปแล้ว
เราโดนลุมเราโดนลุมตอนนี้ขึ้นนอตนอตเวสมาก่อน
ซีซีทีวีลุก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 
นอตเวสดาวนอตเวสดาว
โอ้ยโอ้โหช่วยไม่ได้
ไอ้แบทเทิลเมาส์แบทเทิลเมาส์มันจะตก
ข้างบนเอาไง
ได้เนี่ยแนท
นอนนอนนอตนอตได้สามสองหนึ่งนอตดีนอตดีนอตดี
โดนเจ
โอ้โห
แทนแทนมองแทนมองโค้ดนะ
รับรับรอรับที่ชกระวังที่ชกระวัง
ขึ้นโชว์ขึ้นโชว์ขึ้นโชว์
ที่ชกระวังที่ชกระวังที่ชกระวัง
รับรับรับเลย
ชกระวังอยู่รับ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 เพื่อนหน่อย
เราว่าเขาซีทีวีเข้าหลังอีก
เออ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โปรฟิตไหมหรือยังไง
ที่ผมมี
ไอ้แทนแม่งจะตายแล้วอ่ะ
เดินมาเดินเดินเวทมา
เขาไม่เก็บไปแล้วนะ
เยอะปะ
มิโนวาอยู่นอตนะ
ยังไม่เหลือเยอะฮิวเหลือสอง
แต่ว่ามันมากับซีที
เต้เหลือเยอะปะ
กันอ่ะ
แจ็คเอ็นเกตนะมันวิ่งมาแล้วนะ
เอาก่อนเอาก่อน
เฮ้ยรับรับหน่อย
รับหน่อยรับหน่อย
โอ้ไม่รู้ใครโดน
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
รีบยังอ่ะบูเต้เขารีบยัง
เต้รีบแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเตรีบรีบไปไปไป
ไปไปไป
ขึ้นมาไม่ได้
ใคร